สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนนะคะ ทำได้ยังไง มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ จงหาคำตอบของเศษสองส่วนสามหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ ก่อนอื่นตอบคำถามคุณครูก่อนค่ะ ว่า ตัวตั้งคือเศษส่วนใดคะ เก่งมากค่ะ คือเศษสองส่วนสามนั่นเอง แล้วตัวหารคือเศษส่วนใดคะ เศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะ และส่วนกลับของตัวหารคือเศษส่วนใดคะ คือเศษสามส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ เศษสองส่วนสามหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสามทำได้ด้วยนำเศษสองส่วนสามคือตัวตั้งคูณด้วยเศษสามส่วนหนึ่งนั่นก็คือส่วนกลับของตัวหารนะคะ จากนั้นมาหาผลลัพธ์โดยการคูณเศษส่วนกันค่ะ การคูณเศษส่วนทำได้ด้วยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณด้วยตัวส่วนนะคะ เมื่อคูณกันเสร็จก็จะได้เป็นเศษหกส่วนด้วยสามนั่นเองค่ะ เศษหกส่วนสามเป็นเศษเกินนะคะ เราจะแปลงร่างให้อยู่ในรูปของจำนวนคละหรือจำนวนนับนะคะ ด้วยนำหกหารด้วยสามค่ะ ซึ่งก็จะได้เท่ากับสองนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ของเศษสองส่วนสามหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสามมีค่าเท่ากับสองนั่นเองค่ะ ตัวอย่างตัวต่อไป เศษสามส่วนสี่หารด้วยเศษสามส่วนแปดนะคะ มาพิจารณาหาตัวตั้งและตัวหารกันก่อนค่ะ ตัวตั้งคือเศษสามส่วนสี่ถูกต้องค่ะ ต่อไปตัวหารคือเศษสามส่วนแปดนั่นเอง และส่วนกลับของตัวหารคือเศษแปดส่วนสามนั่นเองค่ะ วิธีทำเศษสามส่วนสี่หารด้วยเศษสามส่วนแปดทำได้ด้วยนำตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหารนะคะ จากนั้นเราก็นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณด้วยตัวส่วน ผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับเศษ ยี่สิบสี่ ส่วน สิบสอง นะคะ เศษ ยี่สิบสี่ ส่วน สิบสอง เป็นเศษเกิน เราจะทำเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ โดยนำ ยี่สิบสี่ หารด้วย สิบสอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สอง นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบของเศษ สาม ส่วน สี่ หารด้วยเศษ สาม ส่วน แปด มีค่าเท่ากับ สอง นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เศษ หก ส่วน ห้า หารด้วยเศษ แปด ส่วน สิบห้า นะคะ มาพิจารณาหาตัวตั้งกันก่อนค่ะ ตัวตั้งก็คือเศษ หก ส่วน ห้า นะคะ ต่อไปตัวหารคือเศษ แปด ส่วน สิบห้า นั่นเองค่ะ แล้วส่วนกลับของตัวหารคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ คือเศษ สิบห้า ส่วน แปด นั่นเองนะคะ วิธีทำเศษ หก ส่วน ห้า หารด้วยเศษ แปด ส่วน สิบห้า ทำได้ด้วยนำตัวตั้งคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนะคะ การคูณนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคูณด้วยตัวส่วนนะคะ ก็จะเท่ากับเศษ เก้าสิบ ส่วน สี่สิบ นะคะ จากนั้นคุณครูก็หาจำนวนนับเดียวกันที่สามารถหารได้ทั้งเศษและส่วน นักเรียนคิดว่าจำนวนนั้นคือจำนวนใดคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นจำนวนลงท้ายด้วยศูนย์จำนวนที่สามารถหารได้ทั้งเศษและส่วนก็คือ สิบ นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ เก้าสิบ หารด้วย สิบ มีค่าเท่ากับ เก้า นะคะ สี่สิบ หารด้วย สิบ มีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเอง จากนั้นเราก็จะได้คือเศษ เก้า ส่วน สี่ บังเอิญว่าเศษ เก้า ส่วน สี่ ยังเป็นเศษเกินนะคะ เราจะทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ นั่นก็คือนำ เก้า หารด้วย สี่ ค่ะ ก็จะได้ สอง เศษ หนึ่ง นะคะ เรานำมาเขียนจำนวนคละได้ก็คือ สอง เศษ หนึ่ง ส่วน สี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสรุปด้วยกันนะคะ จากตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้กับนักเรียน สาม ตัวอย่างที่ผ่านมา การหารเศษส่วนทำได้ยังไงคะนักเรียน ค่ะ การหารเศษส่วนทำได้ด้วยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งนะคะ คูณกับส่วนกลับของตัวหารนั่นเองค่ะ การคูณนักเรียนก็นำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบหก และ สามสิบเจ็ด รวมไปถึงใบงานที่ สิบหก นะคะ ให้นักเรียนกลับไปฝึกฝนทบทวนการ หารเศษส่วนด้วยเศษส่วนกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ